นักฆ่าย่าหางกระรอกไม่ใช่เทพบุตรของหนู อีกอย่าง เราอยู่ใกล้กันมาก
ใกล้กันมาก แล้วเขารู้สึกยังไงกับเธอล่ะ
นอกจากเขาจะจัดการคนที่ทำร้ายแล้ว หนูไม่รู้ความคิดอื่นของเขา
ยินดีปั้นเด็กใหม่ที่มีคุณสมบัติ ฉันอยากให้พวกนายกลับไปถ่ายคลิป ในหัวข้ออุลตร้าแมนใหม่ 2.0 มาให้ฉัน และฉันจะใช้ช่องของฉันช่วยโฆษณาให้
ผมจะตั้งใจทำครับ
<laughs> นายน่ะเก่งแต่จะฆ่าคน ก็เลยจำได้ว่าฉันเป็นเพื่อนที่มีนิสัยเดียวกันกับนาย แต่นายลืมไปว่า ฉันเองก็เป็นผู้สร้างด้วยเหมือนกัน เกาต้าเซิงคือสิ่งที่ฉันสร้าง
หมายความว่ายังไง
นายเปิดร้านอาหารต้องคิดเมนูใหม่ ฉันเปิดช่อง ฉันต้องดันเกาต้าเซิงให้ดัง ถ้าเขาดังจะดีต่อตัวเขาและช่องของฉัน นายในฐานะเพื่อนเขาควรจะดีใจแทนเขาสินะ
เธอทำอะไรอยู่
到市內那樣近，隔着了是最冷的。